สวัสดีนะครับผมอธิษฐานด้วยหัวใจ ที่ปรารถนาที่จะให้พวกเราทุกคนที่ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้า มีความเข้าใจและได้รับการฟื้นฟูจิตใจกำลังใจ และได้รับพระพรของพระเจ้า จากพระธรรม นะอิสยาห์บทที่ 35 ที่พูดถึงเรื่องของ พระมาซีฮาจะเสด็จมายังซีโยน เมื่อวานนี้ที่เราได้อ่านไปในบทที่ 34 พูดถึงการพิพากษา ประชาชาติหรือ ทั่วทั้งโลกและพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทำไมครับ เสด็จมาเพื่อที่จะช่วยอิสราเอล นะและวันนี้ในบทที่ 35 พูดบรรยายถึงภาพของ การ เสด็จมาของพระองค์และเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วนี้เนี่ยพระองค์จะทำอะไรบ้าง นะครับวันนี้เรามาดู ในหัวข้อที่ว่าพระมาซีฮาจะเสด็จมายังซีโยน ที่พูดถึงคำว่าซีโยนก็คือเพื่ออิสราเอลนั่นเองนั้นเป็นการเสด็จมาเพื่ออิสราเอลเพื่อรื้อฟื้นประเทศอิสราเอลยกอิสราเอล ขึ้นและใช้อิสราเอล กรุงเยรูซาเล็มที่อยู่ ในเมืองซีเทือกเขาซีโยนนะครับภูเขาซีโยนเมื่อในการที่จะปกครองประเทศ ปกครองโลกนี้เป็นเวลา 1,000 ปีที่เต็มไปด้วยสันติภาพและสันติสุขหลังจากที่มีการพิพากษา โดย สงคราม นะครับโลกนี้ก็ถูกทำลายและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาในบทที่ 35 พระองค์ทรงรื้อฟื้น นะครับแผ่นดินโลกนี้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งภาพของบทที่ 35 นั้นเป็นภาพถึงการบูรณะการสร้างใหม่ นะครับหรือ เป็นภาพ ที่แตกต่างจากภาพเดิมนั่นก็คือภาพที่มนุษย์หลังจากทำบาป แล้วทั้งมนุษย์และแผ่นดินก็ถูกสาป แต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาในครั้งที่สองนี้พระองค์จะบูรณะรื้อฟื้นแผ่นดินโลกนี้ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรามาดูนะครับในข้อคิด3ข้อคิดด้วยกันเมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาเนี่ย ควรจะ มีอะไรบ้างที่พระคัมภีร์พูดถึงที่ให้เราทำ ประการที่หนึ่งเราต้องมีการเตรียมตัวเพื่อรับเสด็จ อยู่ในข้อที่34 3 กับ 4 บอกว่าจงเสริมกำลังแก่มือที่อ่อนแรง หัวเข่าที่โอนเอ็นไม่มั่นคง จงกล่าวกับคนที่มีใจหวาดกลัวว่าจงเข้มแข็งเถิดอย่ากลัวเลย ดูสิพระเจ้าของเจ้าทั้งหลายพระองค์จะเสด็จมาด้วยกันนะครับพระองค์จะเสด็จมาเพราะฉะนั้นก่อนที่พระองค์เสด็จมาพระองค์บอกเราทุกคน นะครับโดยเฉพาะอิสราเอลและพวกเราคริสเตียนเราต้องทำไมครับเสริมกำลัง มือ เข่า ใจอันนั้นเป็นภาพของความภาพของไม่เพียงแต่ฝ่ายกายเท่านั้นนะครับแต่พูดถึงภาพของฝ่ายวิญญาณทำไมต้องสวมมือหัวเข่าแล้วก็ใจด้วยเพราะเรากำลังจะเดินอยู่ในทางวิสุทธิมรรคที่ปรากฏอยู่ในข้อที่8ในทางของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น ให้เรามาดูคำขยายความนะครับ ภาพฝ่ายวิญญาณด้วยการรื้อฟื้นจิตวิญญาณของพวกเราพร้อมที่จะรับเสด็จพูดกันตรงๆนั้นในฮีบรูบทที่12ข้อที่12ถึงข้อที่17เปาโลได้โค้ดพระธรรมอิสยาห์บทที่35ข้อ3กับข้อ4นี้ นะครับโดยที่ เปาโลฮีบรูเนี่ยได้ขยายความ 4-5 สิ่งด้วยกันที่ นะครับเตือนพวกผู้อ่านหรือคริสเตียนว่าถ้าเขาเองที่จะเห็นพระเจ้าเขาจะต้องมี5สิ่งนี้ นะครับเหมือนกันนะครับพวกยิว เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอิสราเอลจะเห็น พระองค์มาเพราะในข้อที่2เนี่ย เหล่านี้จะเห็นพระสิริของพระยาเวห์ด้วยตานะครับเขาต้อง เตรียมอะไรบ้างเตรียมตัวอะไรบ้าง นะครับสิ่งที่เปาโลขยายความให้กับเรามีอยู่5ประการหนึ่งคือความบริสุทธิ์ใจของเราถ้าไม่บริสุทธิ์เราจะเห็นพระเจ้าไม่ได้อย่าขาดจากพระคุณหมายถึงเราจะต้องทำไมครับรักษา ทำไมครับพระคุณคือพระเยซูคริสต์เราต้องมีพระเยซูเราต้องติดสนิทกับพระเยซูแล้วเตือนประการที่3อย่าให้มีรากขมขื่น ความขมขื่นนะครับที่เกิดขึ้นจากความใช้คำว่าความโกรธความเกลียด นะครับหรือ อะไรก็ตามความบาปที่เป็นเหตุที่ก่อให้เกิดรากขมขื่นในใจนั้นเป็นจนเป็นตัวเป็นอุปสรรคกับเราที่เราเอง นะครับเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา เราจะไม่สามารถที่จะเห็นพระองค์แล้วประการที่4การผิดศีลธรรมนะครับทางเพศ เรื่องเพศนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ใหญ่ปัจจุบันนี้มีคนแอบทำผิดมากมายและไม่ละอายใจไม่สำนึกบาปแล้วอันที่5ขายสิทธิบุตรหัวปีโดยยกตัวอย่าง เอซาวที่โลภ เพียงแต่เพราะ ขนมเพียงชามเดียว เขาขายสิทธิ บุตรหัวปีทางฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าส่งถ่ายทอดมาจากอับราฮัมอิสอัคและควรจะเป็นตัวเขา แต่เขาก็ขายไป เราคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าเราเป็น บุตรหัวปีของพระเจ้าเราเป็นบุตรของพระเจ้าดังนั้นนะครับเราต้องรักษาสิทธิการเป็นบุตร อย่าเอา สิทธินั้นขายไปเพราะความโลภเรื่องเงิน อย่าเอาสิทธิ ความเป็นบุตรของพระเจ้าขายไปเพราะเรื่องเกียรติยศ นะครับเชื่อความเย่อหยิ่งหรืออย่าเอาสิทธิสูญให้เราต้องสูญเสียสิทธิบุตรหัวปีเพราะเรากระทำความผิดบาปหรือทางด้านเพศ นะฮะ หรือเราเองนะครับจะไม่ สูญเสียสิทธิบุตรหัวปีไปเพราะจุดๆหลายอย่างที่เรา นะครับต้องระมัดระวัง อันนั้นเป็นภาพที่1เราต้องเตรียมตัวการเสด็จกลับมา2ครับพระองค์เสด็จกลับมาเนี่ยเพื่ออะไร จริงๆเป็นภาพบรรยายถึงทำไมครับอิสราเอลแต่รวมทั้ง พวกเราที่เป็นคริสเตียน ในปัจจุบันนี้ด้วย มีทั้งหมดนะครับ 4สิ่งด้วยกันที่พระองค์มาแล้วพระองค์จะทำหนึ่งคือการแก้แค้นและตอบแทนแก้แค้นตอบแทนนะอยู่ในข้อที่4ตอนท้ายพระองค์จะเสด็จมาด้วยการแก้แค้นและด้วยการตอบแทนแก้แค้นหมายถึงอะไรแม้หมายถึงชนชาติต่างๆที่ทำลายและเป็นศัตรูกับอิสราเอล นะครับในบริบทที่พูดถึง นะ แล้ว ตอบแทน นะครับ การกระทำของคนเหล่านั้น ใครทำกับอิสราเอลอย่างไรพระเจ้าจะตอบแทนคนสิ่งนั้นให้เรามาดูภาพโดยรวม ในการนำไปใช้ในภาพทั่วไปพระเจ้ากลับมาพระองค์จะพิพากษา และพระองค์จะ ตอบแทนการกระทำที่เราเองทำ เราเองแม้ว่าเป็นคริสเตียนเราไม่ถูกพิพากษาแต่เราเองจะต้องรายงาน และเราจะได้ผลการตอบแทนตามการกระทำของเราที่เราได้กระทำแล้วแต่ดีและชั่วหรือ นะครับตะลัน ที่พระเจ้ามอบหมาย ที่ให้เราดูแลเราได้ทำสิ่งนั้นเราต้องกลับมารายงานตามที่1โครินธ์บทที่3ได้พูดบรรยายไว้นะครับ ประการที่2ครับพระองค์เนี่ย 2.2 คือพระองค์ทรงช่วยอิสราเอลให้รอด พระองค์จะเสด็จมาและจะช่วยท่านให้รอดเห็นไหมครับ นี่เป็นภาพที่พูดถึงอิสราเอล บทนี้พูดถึงอิสราเอลโดยเฉพาะถ้าจะพูดบอกว่าทำไมอิสราเอลพอพระเจ้าเลือกเขาพระเจ้าทำพันธสัญญากับเขา ตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาแต่เมื่อพระเจ้าลงโทษนะครับพระเจ้าก็ลงโทษเขาตีสอนเขาเหมือนเช่นเดียวกันแต่พระเจ้าไม่เพียงแต่เลือกอิสราเอลเท่านั้นนะครับที่เหลือ นะ the remnants นะคืออิสราเอลที่เหลือชนชาติต่างชาตินะครับก่อนหน้านี้ก็มีพูดว่าคนเหล่านั้นเนี่ยพระเจ้าก็ทรงทำไมครับคิดถึงเขาด้วยเช่นเดียวกัน ที่เขายินดี ที่จะไม่ติดตามผู้ต่อต้านพระคริสต์และรับเครื่องหมายของมันแต่ทำไมครับยอมตายเพราะ ความเชื่อในพระเจ้านะครับประการที่ 2.3 ครับพระองค์ทรงรักษา นะครับ ทางด้านร่างกาย ข้อ 5 บอกว่าตาของคนตาบอดจะได้เห็นหูของคนหูหนวกจะได้ยินคนง่อยจะกระโดดอย่างกวางลิ้นของคนใบ้จะโห่ร้องเพราะน้ำจะพุ่งขึ้นจากถิ่นทุรกันดารโอเคเราพูดจุดแค่นี้เราเห็นว่านี่เป็นพูดถึงภาพของร่างกาย ก่อนหน้านี้นะครับที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ ในสวนเอเดนไม่มีคนตาบอดไม่มีคนหูหนวกไม่มีคนง่อยไม่มีคนใบ้ นะครับอันนั้นเป็นภาพของหลังจากที่อาดัมทำบาปและอยู่ภายใต้การสาปแช่ง เชื้อโรค นะครับความผิดปกติ เหล่านี้เนี่ยผลจากบาปแต่เมื่อในแผ่นดินของ พระมาซีฮาพระองค์จะทรงทำไมครับจะกำจัดเอาคำไม่มีคำสาปแช่งต่างๆพระองค์จะรักษา นะครับหรือฟื้นร่างกายสุขภาพและไม่เพียงแต่ร่างกายที่พูดถึงที่นี้ผมพูดถึงเรื่องของฟังว่างฝ่ายวิญญาณจิตด้วย เราไม่ได้เห็นพระเจ้าเพราะตาเราบอดฝ่ายวิญญาณเราไม่ได้ยินและเข้ายินนะครับเรื่องของข่าวประเสริฐและเข้าใจเพราะหูเราหนวกไป เรานะเป็นง่อยเป็นภาพของทำไมครับภาพของง่อยฝ่ายวิญญาณและลิ้นของเราไม่สามารถสรรเสริญโห่ร้อง พระเจ้ายกย่องพระองค์เพราะ เนื่องจากทำไมครับบาปนะครับเราจำได้ไหมครับอิสยาห์บทที่6พระเจ้าเรียกเขาแล้วไปพยากรณ์บอกกับคนอิสราเอลบอกว่า อะไรครับมองก็มองไม่เห็นฟังแล้วก็ไม่เข้าใจใจของเขาถูกปิดไปแต่นี่เป็นภาพตรงกันข้ามนะครับเขาเองกลับทำไมครับได้รับพระเมตตาของพระเจ้า กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนั้นเป็นภาพฝ่ายวิญญาณอะไรครับที่ทำให้ตาเราที่ไม่ค่อยเห็นพระองค์หรือไม่เห็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณหูของเรา ทำไมครับบางครั้งฟังแล้วไม่ค่อยจะเข้าไปในใจ นะครับเราเองง่อยเราไม่ได้ทำไมครับมีสามารถที่จะเดินอยู่ในทางของพระเจ้าได้อย่างดีและลิ้นของเราก็ นมัสการพระเจ้า อะไรเป็นอุปสรรค นะครับให้เราสำรวจดูในสิ่งนี้แล้ว 2.3 ครับพระองค์รื้อฟื้นธรรมชาตินะครับ บรรยายอยู่ในข้อที่1กับข้อที่2นะครับถิ่นทุรกันดารและพื้นดินแห้งแล้งที่ราบแห้งแล้งนั้นเป็นภาพที่ในประเทศอิสราเอลถ้าวันหนึ่งพระเจ้าเสด็จกลับมาและพระองค์จะรื้อฟื้นแผ่นดินที่เคยถูกภายใต้คำสาปแช่งให้มีการทำไมครับผลิตดอกออกผล นะครับนำความชื่นบานนำศักดิ์ศรีนำความยินดีนะครับกลับมาสู่แผ่นดินนะครับแห่ง พันธสัญญาอีกครั้งหนึ่งแต่พระองค์ไม่เพียงแต่รื้อฟื้นอิสราเอลเท่านั้นผมเชื่อว่า ถ้าเราเชื่อในพระเจ้านะครับพระเจ้าจะรื้อฟื้นทำไมครับชีวิตของเราทุกคน ที่ แห้งแล้ง ขาดน้ำ แล้วก็อยู่ในความตายให้มีทำไมครับชีวิตกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้ว 2.4 ครับพระองค์ทรงสร้างทางหลวงพระองค์เสด็จกลับมาแล้ว ในข้อที่ 8 จะมีทางหลวง ทางเดิน ซึ่งเป็นทางอะไร ทางหลวงนั้นคือทางใหญ่ ที่เป็นทางที่จะนำคนยิว เพื่อที่จะทำไมครับข้อที่ 10 ผู้รับการไถ่หรือพวกที่ มีผู้ที่เหลืออยู่ มาพวกที่เหลือหรือ the remnants นะครับของพระยาเวห์จะกลับมาที่ซีโยนในช่วงก่อน หลังจากที่พระเยซูเสด็จกลับมาพระองค์จะรวบรวม นะครับคนยิวจากทั่วทั้งโลกให้ทำไมครับ กลับมานะครับที่ซีโยน นะครับกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งภายใต้การปกครองของพระเจ้าบนโลกใบนี้นะครับแล้ว คนเหล่านั้นจะเดินทางกลับมาได้อย่างสะดวกเพราะพระองค์ทรงสร้าง ทางหลวงทางใหญ่นั้น ทางหลวงนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างข้อคิดที่ดีมาก นะครับทางหลวงนั้นเป็นทางที่บริสุทธิ์ข้อที่ 8 ทางนั้นวิสุทธิมรรค ก็คือ นะครับเป็นทางไฮเวย์ที่บริสุทธิ์ทางหลวงนั้น เป็นทางที่บริสุทธิ์ นะครับโอเค ทางหลวงนั้นนะครับเป็นทางที่ เดินง่ายครับ คนโง่ ก็ไม่เดินหลงทางแสดงว่าเป็นทางที่ไม่ใช่ทางเดินซับซ้อนง่าย ชีวิตคริสเตียนของพวกเราที่เดินอยู่ในทางของพระเจ้าไม่ได้ยากลำบากเลยนะ ทางหลวงนั้นเป็นทางที่ นะครับ ไม่มีความกลัวและไม่มีการทำลายอยู่ในข้อที่ 9 จะไม่มีสิงห์ที่นั่นไม่มีสัตว์ร้ายที่นั่นนะครับ ตลอดทางที่เราเดินในชีวิตนั้นของการเป็นคริสเตียนของเราพระเจ้าจะปกป้องเรานั่นเอง อันที่สองทางต่อไปนะครับทางหลวงนั้นเป็นทางที่พวกที่ทรงไถ่ นะครับ ที่จะเดิน นะครับเราสังเกตพวกที่ทรงไถ่ไว้แล้วจะเดินทางนั้น แสดงว่าคนที่ไม่ได้รับการไถ่ ไม่สามารถที่จะเดินอยู่ในทางพระเยซูเป็นทางนั้นเป็นทางที่เราเดินนะครับ แล้วสุดท้ายทางหลวงที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็นทางที่จะ นำเราไปสู่ซีโยนอยู่ในข้อที่ 10 ผู้ที่รับการไถ่ของพระยาเวห์จะกลับมาและจะมาอย่างซีโยนทำไมต้องเป็นซีโยนซีโยนเป็นที่ตั้งของกรุงเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเป็นสถานที่ที่พระเจ้า พระคริสต์พระมาซีฮาจะเสด็จกลับมาและปกครองนั่นเองก็คือเป็นทางที่เราจะนำเราไป ทำไมเขาเข้าใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็น พระมาซีฮาจอมกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วสุดท้ายทางหลวงนั้นที่เราเดิน ที่คริสเตียนเดินคือเป็นทางที่อยู่ในข้อที่10ตอนท้ายเขาจะได้รับความชื่นใจ นะครับและความยินดีเป็นทางที่เต็มไปด้วยความยินดีและความสุขครับ ขอพระเจ้า ทรงโปรดอวยพร ทรงโปรดสถิตทรงโปรดสอนทรงโปรดช่วย และให้พวกเราเติบโตขึ้นในความจริงในถ้อยคำแห่งพระคำของพระองค์